สวัสดีพี่น้องวันนี้เฮาอยู่เฮือนเฮาบ่ได้ออกไปนอกบ่ได้ไปถ่ายคลิปอยู่นอกแต่ว่าเฮาจะมาอัดโฆษณาบอกง่ายๆคือสิหาเงินก่อนเพราะว่าช่วงโควิดนี่มันยังฟืดๆเดี๋ยวบ่มีเงินไปเฮ็ดคลิปต่อและตอนนี้เฮาสิมาอัดโฆษณาเครื่องฟอกอากาศเนาะซึ่งว่าปกติเฮาจะบ่ได้อัดเครื่องนั้นนี่เนาะจะอัดขายสินค้าประเภทแบบผู้ใหญ่18บวกและมื้อนี้เฮาเปลี่ยนมาขายเครื่องฟอกอากาศเพราะว่าช่วงนี้คือสิมีความจำเป็นแล้วก็เฮาสิถ่ายให้เบิ่งขั้นตอนการอัดโฆษณาการเฮ็ดเวียกการขายออนไลน์ของเฮานี่แหละเนาะซึ่งว่าที่ผ่านมาเฮาบ่เคยเฮ็ดแบบนี้มาก่อนบ่เคยให้ไผเห็นเบื้องหลังซึ่งว่าเฮามีสตูดิโออยู่ในเฮือนตอนนี้เฮาสิเข้าไปเบิ่งสตูดิโอก่อนว่า บ่อนเฮ็ดเวียกบ่อนขายสินค้าบ่อนหาเงินเฮาที่ผ่านมาเนาะ จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวนำมาเบิ่งนำกัน และที่จะเห็นอยู่นี่ก็คือสตูดิโอ อันนี้ก็คือสตูดิโอเขาซึ่งว่าตัวที่เราจะรีวิวมื้อนี้แม่นตัวนี้เนาะตัวนี้จะเป็นเครื่องฟอกอากาศเครื่องฟอกอากาศแล้วก็เดี๋ยวนี้ทีมงานยังก็เตรียม เครื่องเตรียมของ แล้วนี่ อันนี้มันเสื้อผ้า เสื้อผ้าก็ ยังบ่ค่อยได้ซัก มัน <laughs> บ่ค่อยมีเวลาเลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสื้อแว่นแล้วบ่ค่อยได้อันนั้นและนี่ก็ทีมงานก็เตรียมกล้องเนาะทีมงานก็เตรียมกล้องอยู่แล้วก็ ที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือ คลิปต่างๆที่เขาตัดยังบ่ทันได้เอาลงเทื่อตัวนี้ตัดไว้อยู่และก่อนที่เขาจะมาอัดโฆษณาเดี๋ยวเราสิ เมคอัพหน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่าการโฆษณานี่ต้องการภาพลักษณ์ที่มันดีหน่อยหนึ่งการขายสินค้าในออนไลน์ก็สิได้เมคอัพเพราะว่าหน้าจริงนี่บ่รอด <laughs> คนที่จะขายเครื่องนี่มันก็ต้องได้ให้ดูดีหน่อยหนึ่งเนาะเพื่อความน่าเชื่อถือแล้วก็ตอนนี้เฮาก็ สิมาเมคอัพแต่ว่าเมคอัพนี่เฮาจะเฮ็ดเองเพราะว่ามันบ่มีความจำเป็นต้องไปจ้างเขาเนาะเบิ่งใน YouTube แล้วก็เฮ็ดได้เลยขั้นพื้นฐาน และตอนนี้ก็แล้วไปแล้วเนาะสำหรับการโบกหน้าขั้นพื้นฐาน การสิมีแต่เท่านี้เนาะสำหรับหน้านี่ก็ บ่ให้มันยุ่งยากเนาะก็คือแบบงานด่วนงานโฆษณาก็ ถ่ายบ่โดนปานใด จากนั้นก็แล้วเดี๋ยวเราไปเบิ่งเสื้อผ้าเนาะ โอเคพร้อมแล้วหน้าพร้อมแล้ว สุดก็พร้อมแล้วมีแต่เตรียม เวลาเขาถ่ายเนี่ยเขาจะถ่ายเอาแต่เครื่องโตเนาะจะบ่ได้ถ่ายหมดเลยเวลาเขาถ่ายโฆษณาแต่ละเทื่อก็จะถ่ายประมาณนี้ขึ้นมาบางครั้งนี่ ตอนเทิงใส่สูทนะใส่เสื้อแว่นแต่ทางลุ่มใส่บ็อกเซอร์ก็มีบางครั้งเขาอัดโฆษณาก็จะเป็นแบบนั้น นี่ตอนนี้ทีมงานกำลังเช็คกล้องเนาะก็คือเตรียมถ่าย อันนี้ก็คือสภาพสตูดิโอเราตอนนี้ก็อยากรกๆหน่อยนึง เนาะก็คือมันมีโปรเจกต์ที่เราตัดไว้ยังบ่แล้วเทื่อ ก็เฮ็ดแต่2คนหลักๆ2คนที่ช่วยกันเนาะอันนี้ก็จะเป็นทีมงานที่มาใหม่มาฝึกเอา และตอนนี้ยังบ่ทันได้เปิดไฟสตูเทื่อเนาะ และนี่ก็คือสินค้าที่เราจะ รีวิวในมื้อนี้เนาะ และอันนี้ก็คือการหาสคริปต์เนาะเพิ่นเพราะว่าโฆษณานี่มันต้องได้อาศัยสคริปต์ในการเว้า และตอนนี้เรากำลังสิเริ่มอัดโฆษณาเนาะกำลังเซตสถานที่แล้วแล้วเนาะแล้วก็สิเริ่มเลยบัดนี้มีแต่ติดไวเลสก่อนหน่อยหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไฟสตูนะเพราะว่าตอนนี้เราพร้อมแล้ว และนี่ก็คือไฟสตูที่ <laughs> ได้เปิดแล้วเนาะซึ่งว่าภาพก็จะต่างจากตอนนั้นหลายเนาะเดี๋ยวสิให้ตัววนๆเบิ่ง รีวิวของ 3 2 1 สวัสดีท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่ว่ากังวลเรื่องเชื้อโรคเนาะโดยเฉพาะโรคโควิดที่ว่ามันอยู่ในอากาศเพราะว่าแน่นอนหลายท่านฮู้ว่าการติด
ไอ้สวนปิดคลิปเบื้องหลังไง
โอเค เอากระจบไปแล้วเนาะสำหรับการถ่ายโฆษณาเครื่องฟอกอากาศของเฮาเนาะซึ่งว่าเป็นช่องทางหาเงินอันนึงของเฮาแหละเนาะมาเฮ็ดคลิปนี้ รู้สึกเมื่อยร้อนแห้งอากาศมันจะเอาๆหน่อยนึงแอร์ก็บ่อยากดีปานใด ก็แล้วไปแล้วอย่าลืมนะหมู่เพื่อนสำหรับใครที่ว่า กำลังติดตามอยู่ก็อยากให้กด Subscribe ใน YouTube และก็กดติดตามเฮาในช่องทางจำหน่ายเครื่องแน่เนาะเพราะว่า จะได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปมื้อนี้อยู่เฮือนบ่ได้ไปไส บ่แน่เนาะสำหรับท่านใดที่ว่า กดติดตามกด Subscribe ให้บางทีมื้อหน้าสิเอาเครื่อง ฟอกอากาศมาแจก <laughs> เอาขอบใจสำหรับการติดตาม เดี๋ยวเราจะมารีวิวสินค้าตัวนี้เนาะเป็นเครื่องฟอกอากาศตัวนี้ Air Purifier เนาะก็คือเป็นรุ่นธรรมดาที่บ่ธรรมดาก็คือมีคนใส่รุ่นนี้หลายที่สุดเนาะเครื่องฟอกอากาศนี่เหมาะกับ